สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับอยู่ที่สนามกอล์ฟนะครับ สนามกอล์ฟลานนานะครับ ใกล้บ้านนะฮะ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมสนามกอล์ฟนี้นะครับ ตอนนี้เวลาเป็นเวลา 6 โมง <laughs> ผมยังไม่ตื่นดีเท่าไหร่เลย นะฮะเนื่องจากเมื่อวานนี้มีเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ผมเนี่ยต้องตื่นนอนกลางดึกนะครับผม แล้วก็หลับต่อไม่ค่อยจะลงนะครับ อันนี้คือตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะ ให้อาหารพวกพี่โถ นะครับ พาไปฉี่พาไปอะไรเรียบร้อยแล้วถึงได้มานะครับผม ยังเอ๋ออยู่เลย นะครับ วันนี้มาตีกอล์ฟครับ มาไดกอล์ฟแล้วก็ซ้อมพัตเตอร์นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู ที่นี่นะครับ ค่าอุปกรณ์ค่าเข้านะครับ หรือค่าบริการเราก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับผม แต่ว่าเราก็ต้องซื้อลูกจากที่นี่นะครับ 50 บาทนะครับ 1 ถาดนะครับ ก็มีกี่ลูกล่ะ อันนี้แถวละ 5 ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็เอา 8 คูณกับ 5 ไปนะครับผมกี่ลูกก็ว่ากันไป ตอนนี้สมองผมยังไม่ทำงานนะครับ <laughs> สมองผมยังไม่ทำงานนะครับ อันนี้ผมมาตีริมสุดเลย ก็จะมี นาๆนะครับ แล้วก็ลุงๆพี่ๆนะครับ ที่ตื่นแต่เช้านะครับ มาได้การได้ก็คือการตีครับหวดอย่างเดียวนะครับ นะฮะหวดไม่เก็บลูกครับ ลูกหมดก็ซื้อใหม่ครับ อันนี้คือการได้นะครับ ไม่ใช่การออกรอบนะครับผม ถ้าการออกรอบก็ ตีตามหลุมเลยครับผมตีตามโจทย์เลย สนามนี้กว้าง ยาว 300 เมตรนะครับ300 หลาผมพูดผิดเห็นว่าสมองผม error นะครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับ จะมีกรีนนะครับ นี่ สำหรับการฝึก การพัตนะครับ การพัตก็คือการตีลูกลงหลุมนะครับ กอล์ฟจะมีเป็น step step ของเขานะครับเนาะเราก็สามารถมาซ้อมได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอวอร์มร่างกายสักพักก่อนนะครับ อันนี้เป็นถุงไม้กอล์ฟชุดเล็กผมนะ อันนี้ชุดเล็กนะครับ ถ้าชุดใหญ่อยู่ที่บ้านนะครับผม แล้วก็จะมีบรรยากาศนะครับ มี พี่ๆแคดดี้นะครับ นะ โอเค คนเล่นกอล์ฟก็เหมือนคนตกปลาละครับ เป็นกีฬาที่ส่วนใหญ่เขาจะตื่นกันเช้านะครับ <laughs> ผมก็ทั้งตีกอล์ฟทั้งตกปลาด้วยเข้าใจกันอยู่ นะครับโอเคผมวอร์มร่างกายก่อน โอเค วอร์มร่างกายเรียบร้อยแล้ววันนี้เอาชุดเล็กมานะครับ ไม่ได้เอาถุงมาทั้งหมดถ้าออกรอบนี้ก็คือจะเอามาทีเยอะๆเลยเป็นถุงใหญ่อันนี้ ที่หุ้มรักษาไม้นะครับผม เอาออกมือเดียวลำบากชะมัด นะครับก็จะมีหัวไม้แฟร์เวย์นะที่ผมเตรียมมานะครับ แล้วก็เหล็ก5นะครับ ผมบอกก่อนนะว่าผมถนัดซ้าย ดังนั้นอุปกรณ์ผมนี่จะมีความแตกต่างจากชาวบ้านเล็กน้อย นะฮะ มันเป็นมือซ้าย นะครับอันนี้หัวแฟร์เวย์5นะครับ3 5 4นะครับผม ไม่ได้มาเป็นชุดหรอกครับหาของยากครับ พวกอุปกรณ์พวกนี้ผมก็สายมือสองอยู่นะฮะ ครับแฟร์เวย์6นะครับ แล้วก็ อันนี้ตัวเก่งของผมเลย กระรอกน้อยถืออยู่ นะครับ driver นะครับ ออกยากชีพหายเลยค่ารับ มือเดียวดึงออกยากยาก นะครับ driver คือหัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เอาไว้เปิดเกม นะครับผม เสร็จแล้วก็มีพัตเตอร์นะครับ พัตเตอร์ผมมีมา2ตัวนะครับ จะปรึกษาเรื่องการใส่ grip มือนะครับใส่ด้ามนะฮะ นี่นะฮะมันไม่มีด้ามนะฮะแต่รู้สึกว่า shop เขาจะเปิด shop ที่ซ่อมไม้กอล์ฟเนี่ยเขาจะเปิดสายๆหน่อยผมว่าผมไม่รออ่ะ เดี๋ยวอาจจะดูแถวๆเนี้ยมันจะมีร้านใกล้ๆอยู่ โอเคที่ตีไปตะกี้นะครับจะเป็นเหล็ก5นะครับผม พวกเหล็กเขาจะมีองศานะครับ ไม้ก็จะมีความแตกต่างนะครับอันนี้ ไม่ได้สกปรกหรืออะไรนะอันนี้ยาสีม่วงนะฮะ พอดีว่ามีแผลนะครับก็เลยไปแต้มแล้วก็มันติดมันล้างออกยากนะครับผมเนาะ มันล้างออกยากเดี๋ยวจะหาว่าผมสกปรกนะครับ นะครับโอเค อันนี้เหล็ก5นะครับผม ส่วน เดี๋ยวจะให้ดูตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวจะใช้ driver ตีนะครับ เป็นไงเดี๋ยวมาดูกัน ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม คือ วันหนึ่งผมมีเวลาแค่ ช่วงเช้านิดเดียวเองครับผม ผมไม่สามารถที่จะ เล่นกีฬาที่ออกจากนอกบ้านได้อะ เป็น 2-3 ชั่วโมงอะไม่สามารถทำได้นะ ที่เห็นผมไปตะลอนตกปลาเอยอะไรเอยนั่นคือมีพ่อตามามีแม่ยายมานะครับ มีคนเฝ้าน้องวายุมีคนดูแลให้นะครับ ช่วงเช้าก็จะมีเวลาแค่นี้แหละครับ ไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ แล้วตอนนี้ก็ตีลูกหมดแล้ว แล้วก็ซ้อมพัตเตอร์แล้วฮะ วันนี้ถือว่าหน้าแหกครับ เพราะว่า มัน ฟอร์มมันแย่ <laughs> ฟอร์มมันแย่มากครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าผมพักผ่อนน้อยด้วย แล้วก็ หลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวคราวหลังเอาใหม่ครับผม วันนี้ก็คลิปสั้นๆง่ายๆครับ ผมจะบอกให้นะว่าตอนนี้พวกหนังสือเสียงอ่ะ คือผมทำนะ แต่ว่า ขอเบรกสักช่วงหนึ่งแล้วกันช่วงหนึ่งประมาณ ไม่น่าเกินอาทิตย์หรอกผมรอคือตอนนี้ผมกับคุณออยอ่ะย้ายลงมานอนกันข้างล่างเพราะว่าห้องนอนอ่ะมันยังไม่เสร็จแล้วปกติผมอัดหนังสือเสียงอ่ะผมจะใช้ข้างล่าง ในช่วงเวลาเช้าๆเนี่ยตี 5 6 โมงเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือไม่สามารถทำได้เพราะว่าคุณออยกับวายุนอนอยู่ถ้าใช้เสียงตอนนี้คือตื่นกันหมดมันไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับผมไม่ได้มีห้องอัดโดยเฉพาะนะครับผม ก็เอาเป็นว่า ยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามชมช่องนี้กันต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตผมก็จะลงไว้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ